หลังจากปิดปรับปรุงมา สาม ปีกว่านะครับ ตอนนี้ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โฉมใหม่นะครับ กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับ โดยมี เนื้อที่ใช้สอยมากกว่าเดิมถึง ห้า เท่าเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะไปเก็บบรรยากาศถ่ายภาพมาให้ดูกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ ช่วงนี้เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนตกทุกวัน รักษาสุขภาพกันด้วย ผมอยู่ที่ทางออก เอ็ม อาร์ ที สถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ซึ่งปิดไป สาม ปีกว่า รีโนเวท ไม่ใช่สิ reconstruction นะครับ คือทุบทิ้งแล้วก็ทำใหม่ เพิ่งกลับมาเปิดเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่า พื้นที่ใช้สอยเนี่ยใหญ่กว่าเดิมถึง ห้า เท่านะครับ สามแสน ตารางเมตร ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นงานศิลปะนะครับ โลกุตระของอาจารย์ชลูดนิ่มเสมอศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์สิริกิติ์เหมือนตอนที่เปิดบริการครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ งานนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากเปลวรัศมีของเศียรพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะครับ อาจจะมองเหมือนกลีบดอกบัวหรือว่า พนมมืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ จะใช้สัญลักษณ์ตัวภาษาอังกฤษนะครับ QSNCC นะครับ Queen Sirikit National Convention Center ตัวอาคารเนี่ยจะเป็นอาคารขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบ เป็นกลุ่มอะ Hall A B C D เหมือนหมู่เรือนไทยใช่ไหมครับ ศูนย์สิริกิติ์เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับ ในงานประชุม World Bank ครั้งที่ สี่สิบหก เมื่อปี สองห้าสามสี่ นะครับ แล้วก็เคยใช้จัดประกวด Miss Universe นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีนั้นมีคุณออนอนงปัญญาวงศ์นะครับ นางสาวไทยนะครับ หรือว่าหลายท่านอาจจะเคยมาดูคอนเสิร์ตนะครับ หรือว่าที่หลังๆจัดกันประจำก็พวกงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ หรือว่างาน Mobile Expo งานแสดงสินค้าพวก มือถือโทรศัพท์อะไรคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ่ายด้านนอกให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ เป็นเทวาลัยของพระสรัสวดี หรือว่าสุรัสวดีนะครับ พระชายาของ พระพรหม ก็มักจะมีคนในสายศิลปะนะครับ บันเทิง นักดนตรีนะครับ ทั้งอาจารย์และนักศึกษาเนี่ยมาขอพร ขอปัญญาความรู้นะครับ ก็ถือเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองสถานที่แห่งนี้นะครับ เทวาลัยของพระสรัสวดีเนี่ยก็จะเป็นจตุรมุขยอดปรางสีทองนะครับ แล้วก็ องค์พระสรัสวดีเนี่ยเราก็มักจะเห็นถือวีณาก็คือพิณแบบอินเดียนะครับ ด้านข้างของอาคารเราก็จะเห็นตัวหนังสือขนาดใหญ่นะครับ APEC สองพันยี่สิบสอง Asia Pacific Economy Cooperation นะครับ ซึ่งจะจัด ที่นี่นะครับ เดือนพฤศจิกายน มีการจัดพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็หันหน้าไปทางสวนเบญจกิติที่มีบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ ครั้งที่แล้วเราถ่ายจากทางด้านนู้นกลับมา ทีนี้จะกลับไปที่ตัวสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีทางเข้าออกใหม่นะครับ เชื่อมกับตัวอาคารด้านล่างเลย คือแต่เดิมเนี่ยจะต้องขึ้นมาข้างบนก่อนใช่ไหมครับ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะ ปิดไปนาน เนี่ยนะครับ เป็นทางเข้าที่เชื่อมกับตัวศูนย์สิริกิติ์นะครับ ก็จะมีเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มห้าสิบ เลยนะ ด้านในเนี่ยผมขอเป็นภาพนิ่งแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตแล้วแต่ว่าวันที่ไปเนี่ยมีนิทรรศการมีงานอีเวนต์อยู่ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะเก็บบรรยากาศมาให้ชมไม่หมดนะครับ ถ้าใครว่างก็แวะมาชมมาถ่ายรูปกันก็ได้นะครับ พวก งานศิลปะสำคัญสำคัญเนี่ยก็น่าจะยังอยู่ครบนะครับ ผมอาจจะถ่ายออกมาไม่หมด อาคารมีขนาดใหญ่แล้วก็เปลี่ยนแปลงจากของเดิมไปอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ อย่างอันนี้ก็คือประตูกัลปพฤกษ์นะครับ ที่ทำเหมือนลายรดน้ำนะครับ แล้วก็มือจับพญานาค เขามีแบ่งเป็นพื้นที่จัดอีเวนต์นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ตารางเมตร พื้นที่ค้าปลีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร แล้วก็จำนวนฮอลล์จัดนิทรรศการ แปด ห้อง ห้องเพนารี สี่ ห้อง ห้องบอลลูม สี่ ห้อง และห้องประชุมอีก ห้าสิบ ห้อง ใต้คำอธิบายผมก็จะใส่ลิงก์ของเว็บไซต์ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เอาไว้นะครับ เผื่อใครจะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็โปรแกรมสำหรับงานอีเวนท์ที่จะจัดต่อๆไปนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามีงานหนังสือหรือว่างานประชุม เอเปก ก็จะเห็นว่าต่างจากเดิมนะครับ ทั้งเทคโนโลยีการก่อสร้างแล้วก็การดีไซน์นะครับ ก็เป็นไปตามยุคสมัย ตรงบันไดเนี่ยจะมีสีทองทองเยอะนะครับ เขาบอกว่า ได้แรงบันดาลใจมาจากลายดอกไทย การออกแบบอะไรเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของการลดการใช้พลังงาน แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นงานไม้แกะสลักนะครับ หลายคนคงจำได้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะครับ แต่ก่อนจะอยู่ตรงทางเดินนะใช่ไหม เป็นการสลักเรื่องราวของพระราชพิธีอินทราภิเษกนะครับ ของคุณจรูญมาถนอมนะครับ คนที่แกะสลักปราสาทสัจธรรมที่พัทยา ก็เป็นงานแกะสลักที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ แกะจากไม้ประดู่ ห้าสิบหก แผ่น เป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ ส่วนงานศิลปะอื่นๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ในฮอลล์นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เข้าไปถ่าย หรือนำไปไว้ตามจุดต่างๆที่ผมไม่ได้เดินไปนะครับ อย่าง หนังใหญ่หนังตะลุงที่ เป็นเรื่องรามเกียรติ์นะครับ คงจำได้ที่แต่ก่อนอยู่ตรงโซนพลาซ่า อาคารเก่าเปิดปี สามสี่ แล้วก็ปิดไปเมื่อปี หกสอง นะครับ ตอนแรกที่เปิดใหม่ๆก็ถือว่า ทันสมัยมากแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำใหม่นะครับ ทันสมัยทั้ง เทคโนโลยีการก่อสร้างแล้วก็การดีไซน์ภายในนะครับ ถึงค่าเช่าจะขึ้นราคานะครับ แต่ว่าก็พร้อมรับการ ประชุมหรือว่างานอีเวนท์ทุกรูปแบบ โซนที่เป็นร้านอาหารร้านค้าคาเฟ่ต่างๆนี่ก็เปิดให้บริการกันเยอะแล้วนะครับ ก็ว่างก็ลองแวะไปชมกันได้นะครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โฉมใหม่นะครับ คลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ